สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับผมสถานที่ฉีดวัคซีนที่ใครที่ยังไม่ได้ฉีดนะครับผม ที่ที่ที่ผมยืนตรงนี้คือวัดคลองสิบแปดบางน้ำเปรี้ยวนะครับผม ใครที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเชิญมาฉีดได้นะครับ walk in ได้เลยนะครับผม ทั้งเข็มแรกและเข็มที่สองนะครับผม เดี๋ยวผมจะเดินพาไปดูว่า เป็นยังไงบ้างนะครับผมสถานที่ นี่แหละครับ วัดคลองสิบแปด ก็ทางมาก็ไม่ไกลนะครับผมเลยแยก บางน้ำเปรี้ยว ถ้ามาจากกรุงเทพ มาจากฝั่งทางกรุงเทพฝั่งทางหนองจอกก็ถึงแยกบางน้ำเปรี้ยวเลี้ยวซ้าย มานิดเดียวครับผม ก็จะถึงวัดคลองสิบแปดอยู่ซ้ายมือครับผม จะมองเห็น จะมีป้ายอยู่หน้าวัดว่าสถานที่ฉีดวัคซีนของโรงพยาบาลบางน้ำเปรี้ยว ครับผม เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในครับ และช่วงนี้ตอนเช้าๆหมอยังไม่มา คุณหมอยังไม่มาครับผม ก็เลยจะดูโล่งๆหน่อย เพิ่งจะเจ็ดโมงกว่า แต่แดดเปรี้ยงเลยวันนี้ ครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างในกันครับ ครับ สถานที่ฉีดจะอยู่ข้างในนะครับพี่น้อง เดินเข้าไปจะเป็นศาลาศาลาข้างหลังนะฮะ ก็จะกั้นไว้ไม่ให้รถเข้า ให้คนเดินเข้าอย่างเดียวครับ ตอนนี้คุณหมอยังไม่มา ก็รอไปก่อนครับ นี่ สถานที่โล่งครับผม สถานที่โล่งมากเลย ขออนุญาตสักวันนะครับ วันนี้ขออนุญาตแนะนำที่ใครที่ยังไม่ได้ฉีดก็มาได้เลยนะครับ walk in ที่นี่ได้เลย เจ้าที่น่ารักครับผม พูดจาดี อยู่ในวัดก็ประมาณนี้ครับผม คนก็จะเดินทางมาเรื่อยๆ แจ้งเจ้าหน้าที่แล้วก็รับบัตรคิวนะครับ ประมาณนี้นะฮะ
เห็นแล้วข้าวดูได้ข้าวมันดีแล้วก็เก๋เลยไปเลย
ผู้คนก็กำลังเริ่มทยอยมานะครับผม ทยอยมานั่งรอคิว รอคิวก็ประมาณแปดโมงถึงแปดโมงครึ่งครับผม คุณหมอจะเข้ามา คนไม่ค่อยเยอะครับผมมาสายๆได้เลย ไม่ต้องมาไม่ต้องมาแต่เช้ามาก ถ้าไม่มีรีบไปธุระที่ไหนอย่างอื่นนะฮะ เนี่ยฮะ คนไม่ค่อยมี ตอนนี้ก็รอคุณหมออยู่ครับผม ครับผม แอบสถานที่ร่มรื่นมากเลยครับ เนี่ยดูนี่ผมอยู่ข้างหลัง มาแอบถ่ายอยู่ข้างหลัง <laughs> สถานที่มันเย็นเย็นร่มรื่นครับผม สมที่เป็นวัดแล้วครับผม ก็ใครยังไม่ฉีดก็เชิญได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไว้สั้นๆเพียงเท่านี้ครับผมกล่าวคำว่าสวัสดีครับ